English Grammar 2 หลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ 2 Grammar ก็คือหลักไวยากรณ์ English ก็คือภาษาอังกฤษ มันก็จะสลับกันสำหรับเขียนภาษาไทยจะเอาหลักไวยากรณ์มาก่อน ภาษาอังกฤษจะเอาไว้ทีหลัง เหมือนอีกซีกโลกหนึ่งเป็นกลางวันของเรากลางคืน พอเรากลางคืนเขากลางวัน วัฒนธรรมภาษาต่างๆ มันก็จะแตกต่างกัน Grammar 2 Cardinal เป็นจำนวนนับ Ordinal เป็นการเรียงลำดับจำนวนนับอย่างเช่น one Ordinal เรียงลำดับก็คือ the first two the second three the third four the fourth five the fifth six the sixth seven the seventh eight the eighth nine the ninth 10 the 10th 11 the 11th 12 the 12th 13 the 13th 14 the 14th อนุบาล2เราก็นับ1ถึง14ก็พอแล้ว เรามาสังเกตเราจะสามารถนับเป็นจำนวนได้เป็น1 2 3 4 5 6 7 8ไปเรื่อยๆเป็นถึงหลักล้านก็ได้ แต่ว่าการเรียงลำดับเนี่ย ยกตัวอย่างการเรียงลำดับอย่างเช่นการเรียงวันที่ อย่างวันนี้ที่อัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่ 26 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2567 มันจะมีแค่ครั้งเดียวผ่านแล้วผ่านเลย หรือการเรียงลำดับเลขที่สมมุติว่ามีนักเรียนในห้องเรียนมีอยู่ทั้งหมด 49 คนเรียงเป็นเลขที่ 1 ถึง 49 ไม่มีการซ้ำกัน เพราะนั้นมันเลยเป็นการเจาะจง the หรือเห็นภาพชัดเจนเข้าไปอีกอย่างเช่นการประกวดนางงามจักรวาลก็จะมีคนที่ได้ที่ 1 แค่คนเดียว แม้ว่าจะสวยสูสีกันมากเลย แยกกันแทบจะไม่ออกเลย แต่พอจัดลำดับจริงจะต้องมีคนที่ได้ที่ 1 แค่คนเดียว ที่เหลือก็จะต้องเป็นคนที่ 2 ทีนี้เรามาดูข้อสังเกตลำดับที่1เนี่ยก็จะย่อด้วย ST การเรียงการใส่วันที่ ลำดับที่ 2 ก็ ND ลำดับที่ 3 RD ลำดับที่ 4 เป็นต้นไปจะเป็น th แต่ถ้านับ 1 อย่างเงี้ยนับเป็น 11th มันก็จะเป็น th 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 ยกเว้นพอไปถึง 21 หรือ 21st มันก็จะกลับมาสู่ตรงนี้ นี่คือการเรียงลำดับ ถัดไปเรามาเรียนรู้หลักไวยากรณ์ที่เป็นเรื่อง verb to be verb to be จัดอยู่ในกริยาช่วย กริยาช่วยที่teacher แบ่งไว้ตกผลึกมาได้เนี่ยมี 23 ตัว แล้วก็จะมีเป็นกลุ่มเดี๋ยวเราจะไปเรียนทีหลัง วันนี้เรามาเรียนในกลุ่มของ grammar 2 ก็จะเป็น verb to be verb to be คนไทยจะเข้าใจว่าแปลว่าเป็นอยู่คือ แต่จริงๆแล้วมันสามารถแปลเป็นอะไรก็ได้ ในบริบทนั้นๆ บางทีมันอาจจะแปลว่ามี กรณีที่เราใช้เกี่ยวกับเรื่องอายุหรือเวลา อายุกับเวลาเนี่ยจะใช้ verb to be แต่พอแปลเป็นไทยจะเป็นมี แต่ภาษาอังกฤษจะใช้ verb to be หรือการมาการไป การเคยไป ภาษาอังกฤษมักนิยมใช้ verb to be เพราะว่ามันเหมือนตัวเราเนี่ยย้ายสิ่งนั้นมันย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งเป็นสภาพความอยู่ เพราะฉะนั้น verb to be จะเป็นตัวบ่งบอกว่า สภาพความเป็นอยู่คือของนาม คือก็คืออะไร คือก็อย่างเช่นการให้ความหมายของคำศัพท์ อยู่ก็อย่างเช่นการตั้งอยู่ ตัวเราหรือสิ่งของสิ่งใด ๆ มันอยู่ตรงไหน เป็นก็คือความเป็นไป ซึ่ง verb to be ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 8 ตัวก็จะมี present tense ปัจจุบันก็จะมี is am are past tense ก็คือกริยาช่องที่ 2 หรืออดีต was were be being been 8 ตัวนะ เราก็จำเอาไว้ในบทที่ 2 เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วเจอสีเหลือง เราจะตอบแค่ is กับ are เท่านั้น เพราะว่าเรายังอยู่อนุบาล 2 เราจะเรียนง่ายๆ singular ถ้าประธานหรือคำนามในประโยคเป็น singular ก็คือเป็นเอกพจน์ ให้ใช้ is ถ้าเป็น plural ให้ใช้ are อย่างเช่น February is a month. February เป็น singular is a month. February ประโยคนี้แปลว่า กุมภาพันธ์เป็นเดือนเดือนหนึ่ง ใน 12 เดือน แต่ยังไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเดือนที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเลยใช้ a ตัวที่บ่งบอกว่าเป็น singular ก็จะมี is กับ a plural plural ก็เป็น are ประธาน There are 12 months อันนี้ไม่ใช่ประธานนะ เขาพูดถึง noun noun ในประโยคเป็น plural มีอยู่ด้วยกัน 12 เดือน เพราะฉะนั้นใช้ there are เพราะฉะนั้นคำว่ามีเนี่ย คนไทยจะมักจะนึกถึง have ถ้าเราใช้ have has มันจะกลายเป็นคำถาม yes no question เพราะฉะนั้นถ้าเป็นประโยคบอกเล่าธรรมดา ถ้าพูดถึงคำว่ามี ก็จะใช้ there is, there are อันนี้ก็คือตัวบ่งบอกว่าเป็น plural ก็คือมีคำว่า are 12 ก็คือ 12 แล้วก็ตัวที่เติม s ประโยคนี้แปลว่า มีอยู่ด้วยกัน 12 เดือน ต่อไปมาดู verb to have นะ verb to have ก็จัดอยู่ในกลุ่มของกริยาช่วย มีอยู่ด้วยกัน 3 ตัว has, have, had ตัวนี้เป็น past participle ก็คือกริยาช่องที่ 2 หรือช่องที่ 3 นั่นเอง ในบทที่ 2 เราจะเรียนแค่ has กับ have เท่านั้นเอง 2 ตัว คนไทยจะเข้าใจว่า have แปลว่ามี แต่จริงๆแล้ว have เนี่ยแปลเป็นอย่างอื่นได้ มันเป็นกริยาช่วย มันจะมาทำให้ประโยคนั้นสมบูรณ์ แล้วก็มันจะแปลว่ามีก็ต่อเมื่อมันเป็นกริยาแท้ ทีนี้ถ้าเป็นกริยาช่วยที่มันไม่ได้อยู่เดี่ยว มันจะไปจับคู่กับ past participle หรือไปจับคู่กับกริยาตัวอื่นๆ บางกรณีเนี่ยมันจะแปลว่าต้อง ได้ เคย พา ดื่ม กิน หรือแปลเป็นอะไรก็ได้ที่แสดงความเป็นเจ้าของและความสัมพันธ์ ก็คือแสดงความมีสิ่งนั้น อย่างเช่นในเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เราก็จะใช้ verb to have เหมือนกัน อย่างเช่น I have pain in my shoulders ฉันปวดบ่าไหล่ I have a headache ฉันปวดหัว เป็นลักษณะของการมีอาการ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเรียนสัมผัสภาษาไปเรื่อยๆ เราจะรู้ความหมายของกริยาช่วย มันจะไปช่วยให้ประโยคนั้นสมบูรณ์ เพราะนั้นมันจะแปลเป็นอะไรก็ได้ในบริบทนั้นๆ ในบทที่2เนี่ยเราจะตอบแค่ has กับ have เวลาออกเสียงก็ต้องออกให้ชัดนะ เสียงนี้เป็นเสียง z เสียงนี้เป็นเสียง have ต้องออกให้ชัดไม่งั้นจะฟังไม่ออก โดยเฉพาะนักเรียนที่เรียนเดี่ยวกับ teacher เนี่ย เวลา teacher จะเน้นย้ำให้เขาออกให้ชัด ไม่งั้น teacher จะฟังไม่ออกว่าเขาตอบว่าอะไร teacher จะไม่เห็นปากเขาไม่เห็นหน้าเขา แต่ว่า teacher จะรู้ว่าใครออกเสียงผิดหรือถูก อย่างที่เราอ่านมาเนี่ยมันดูเหมือนง่าย แต่เวลาเรามาอ่านจริง มันจะติดเหมือนลิ้น เหมือนที่เขาเรียกว่าสำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุล อย่างนั้นแหละ มันก็คือเราจะส่อสำเนียงของเราสำเนียงไทย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเก่งเรื่องสำเนียงเรื่องอะไรเงี้ยต้องเรียนเดี่ยวกับ teacher ฝึกให้มันเก่งๆ แล้วก็ค่อยมาทดสอบ อาจจะครั้งละชั่วโมง teacher คิดค่าใช้จ่ายชั่วโมงละ 500 บาท นักเรียนก็ไปฝึกมาแล้วก็มาทดลองเรียน singular เมื่อประธานหรือ noun ในประโยคเป็น singular หรือเป็นเอกพจน์เราจะใช้ has แต่ถ้าเป็น plural ก็คือเป็นพหูพจน์ เราจะใช้ have อย่างยกตัวอย่าง one week 1 สัปดาห์ has 7 days 1 สัปดาห์มี 7 วัน ประธานเป็น singular ประธานเป็น singular ใช้ has 7 days. 2 weeks have 14 days 2 สัปดาห์มี 14 วัน 2 weeks week ถ้าเป็นหนึ่งก็ไม่ต้องเติม s แต่ถ้าเป็น plural ก็เติม s plural ก็เป็น have 14 days อย่างนี้ค่ะ ประโยคคำถาม ประโยคคำถาม WH questions what วันนี้เราเรียนเรื่อง what what แปลว่าอะไร มันเป็นมารยาทอย่างหนึ่ง เวลาเราตั้งคำถาม เจ้าของภาษา โดยเฉพาะเมืองผู้ดีเนี่ย เขาจะไม่ให้เราพูด what ขึ้นมาเฉยๆนะ เพราะคำว่า what เนี่ยเหมือนเราอารมณ์ไม่ค่อยดีค่ะ เหมือนตะคอกออกมา อะไรนะ ว่าไง อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไปใช้ลักษณะการพูดแบบนี้กับผู้บังคับบัญชาอาจจะไม่เหมาะหรือผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ อะไรนะ ว่าไง อย่างเงี้ยเราลองนึกภาพนะ เพราะฉะนั้นคำว่า what เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ยินเขาพูดว่าอะไร teacher นิยมใช้คำว่า what did you say จะพูดแบบนี้ มันจะต้องมีอะไรตามมา แต่ถ้า WH question ตัวอื่นได้หมด แต่ว่ายกเว้น what แสดงถึงคนอารมณ์ไม่ค่อยดี What is the first month of the year? นี่คือการสร้างประโยคคำถาม WH question เราจะผ่าประโยคออกเป็น 4 ท่อน ปกติมันจะจบแค่ตรง 3 ท่อนนี่แหละ ตัวนี้คือส่วนขยายให้ผู้พูดกับผู้ฟังเข้าใจกันมากขึ้น โดยใช้คำบุพบทหรือ preposition มาเชื่อม What เมื่อเราไม่รู้ว่าจะตามด้วยอะไร ให้เราตามด้วยกริยาช่วย เดี๋ยว teacher จะพาไปดูว่ากริยาช่วย 23 ตัวมีอะไรบ้าง Is the first month อะไร คือ แรกเดือนของปี ถ้าเราแปลแบบตรงๆไม่ได้ มันจะทำให้อีกภาษาหนึ่งเขางง อย่างที่ teacher บอกเขากลางวันเรากลางคืน เขากลางคืนเรากลางวัน มันสลับกัน เราต้องเรียบเรียงใหม่ อันนี้มาก่อน เดือนแรก แรกเดือนก็เป็นเดือนแรก เอาส่วนขยายมาก่อนของปี คือ ใส่หน่วยเข้าไปอีก เดือนอะไร อย่างเงี้ยถึงจะถูกเห็นไหมคะว่ามันสลับไปสลับมา เพราะฉะนั้นการเรียนภาษาอังกฤษเราจะต้องเรียน แบบแยกภาษาจากภาษาไทย เราไม่ต้องจดไม่ต้องจำแต่ให้เราเรียนแบบเข้าใจ และสะสมชั่วโมงบินเยอะๆ ที่ teacher ถึงบอกไงคะว่าให้เรียน 1,000 ชั่วโมง ตัว teacher เองเรียน 100,000 ชั่วโมง เรียนมาตลอดตั้งแต่ปี 2541 เรียนมาเรื่อยๆ เพื่อสะสมชั่วโมงบินนั่นเอง เอาเป็นว่าเรียนแบบสนุก ให้เราเรียนเหมือนเราเรียนร้องเพลงอะเราอยากจะร้องเพลงสนุกสนุก เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนแบบสนุก เราจะสนุกเรียนมาตลอดชีวิตเราก็สนุกกับมัน ไม่ใช่แบบทุ่มพลังไปนิดๆหน่อยๆ แต่อยากจะเก่ง อยากจะพูดคล่อง อยากจะมันไม่มีทางลัด ไม่มี shortcut ไม่มีทางลัด เหมือนสมาธิเนี่ยมันก็อาจจะพอมีบ้างทางลัด แต่ว่ามันต้องปฏิบัติอย่างถูกวิธี อย่างสมาธิเหมือนกัน แม้ว่าเราจะปฏิบัติธรรมะแป๊บเดียวแล้วเราได้ธรรมะ แต่ เราก็ต้องปฏิบัติตลอดชีวิต เพราะมันจะหยาบเรื่อยๆ หยาบขึ้นเรื่อยๆ เช่นกันกับภาษา เราต้องฝึกบ่อยๆ พยายามใช้ ทีนี้เราภาษาในโลกนี้มันมีเยอะมาก ภาษาจีน เพื่อนชาวจีนเล่าให้ฟังบอกว่ามันมีจังหวัดในประเทศจีนมีอยู่ 7,000 จังหวัด แล้วมันมี 7,000 สำเนียง เราจะไปเรียนยังไงไหว ทีนี้เราก็ต้องเลือกดูว่าภาษาอะไรที่เราสนใจแล้วเราจะได้ใช้มัน และภาษาอะไรที่เป็นภาษากลาง ตอนนี้ภาษาที่เป็นภาษากลาง ของโลกก็คือภาษาอังกฤษ เพราะมันเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ และก็เป็นภาษาในโทรศัพท์ทั้งหลาย เราจึงต้องเรียนภาษาอังกฤษแม้เราไม่ได้ไปต่างประเทศ แม้เราไม่ได้ทำงานกับชาวต่างชาติ แต่ทุกเนื้องานก็จะต้องเกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษ ในช่วงนี้ ยกเว้นว่า มิติมันจะเปลี่ยนไป โลกจะเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนภาษา ภาษามันจึงต้องเรียนแบบวัฒนธรรม เราก็สัมผัสไปเรื่อยๆ และเราต้องใช้ ถ้าเราไม่ได้ใช้ให้เราเรียนแบบเข้าใจ พอเข้าใจแล้วก็ฝึก บางคนไม่มีเพื่อนคุย บางคนไม่มีที่ฝึกไม่ชอบพูดเยอะ ก็มาเรียนกับ teacher นะคะ สะสมไป 1,000 ชั่วโมงก็จะได้ แล้วเดี๋ยว teacher ก็จะพาไปหาเทคนิคการใช้มัน ประโยคคำถามอีกอย่างหนึ่ง WH question ในกลุ่มของ Grammar 2 which of which แปลว่าใด คนไทยมักจะใช้คำว่าใดเนี่ย เป็นภาษาพูดอาจจะใช้คำว่าไหน ซึ่งไหนของภาษาอังกฤษมันก็จะไปคาบเกี่ยวกับคำว่า where ที่ไหน เห็นไหมคะ ไหนใด เราก็ต้องแยกภาษาออกมาอีก Which of the months of the year is the first?
เราก็ผ่าประโยคออกเป็น 4 ท่อน ปกติ WH question มันจะตามด้วยกริยาช่วย แต่ว่ากรณีนี้มันมีตัวแทรกเข้ามา which of the months มันจะคล้ายๆ how many ก็คือ which of มัน which แปลว่าใด เพราะนั้นมันมีตัวเลือก มันเป็น plural ตัวที่เลือกมันก็จะเป็น plural มันจะต้องมีเหมือนเราสอบอย่างเงี้ย มันจะมีตัวเลือกให้เรา A B C D อย่างเดือนเนี่ย มันมีตัวเลือกให้เราเลือก 12 เดือน 12 เดือนมีอะไรบ้าง January February March April May June July August September October November December มี 12 เราจะเอาอะไรเขาถามหาเดือนอะไรคะ The first ถ้าเราแปลตรงๆมันจะผิด ใด ของเดือน ของปี เป็นลำดับแรก ใดของเดือนของปีเป็นลำดับแรกงงค่ะ คนไทยงง แต่ถ้าพูดอย่างเงี้ย ภาษาอังกฤษไม่งง ภาษาอังกฤษเข้าใจ ชาวต่างชาติเข้าใจ แต่ถ้าแปลแบบนี้ คนไทยงง เราต้องแปลใหม่ เดือนใด เป็นมาก่อน เดือนแรกของปี มาตรงนี้ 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 กระโดดไปกระโดดมา เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกแล้วก็สัมผัสภาษาไปเรื่อยๆ ทำแบบฝึกหัดเยอะๆ เรียนให้ครบ 1,000 ชั่วโมง แล้วเราจึงจะได้ภาษา นิดๆหน่อยๆ ก็แค่ไปวัดไปวา เรียนให้สนุก ทีนี้เดือนใดอ่านนักเรียนชาวต่างชาติอาจจะอยากอ่าน เดือนใดเป็นเดือนแรกของปี ถ้าพูดแบบนี้ คนไทยเข้าใจ เดือนใดเป็นเดือนแรกของปี Which of the months of the year is the first อย่างนี้นะ มันเหมือนจะยากสำหรับภาษาอังกฤษ แต่เวลาไปใช้งานจริง เวลาเราสมมติว่าเราเดินไปซื้อของ คนขายของก็ถามเรา เราสมมติว่าเราจะไปซื้อน้ำ เขามีแพ็กเกจให้เราเลือก มียี่ห้อให้เราเลือกหลายอย่าง เขาก็จะถามเราว่า which one นะคะ ง่ายๆ เวลาใช้จริงๆ ตัวนี้ง่าย แต่เวลาเรียนตัวนี้ยากสุด ในกลุ่ม WH question ตัวนี้จะยากสุดในการสร้างประโยค เพราะมันมีนอกจากจะสร้างแบบนี้มันจึงมีการสร้างได้อีกแบบหนึ่ง คือเอากริยาช่วยมาไว้ก่อนก็มีเหมือนกัน เอามาไว้ก่อนส่วนอื่นๆ สมมติว่าเขาวิ่งตามหากัน อ้าว มันหนีไปทางไหน which ways อย่างนี้ สั้นๆ ความเป็นเจ้าของในเชิงปฏิเสธ refuse possessive there is no there is ที่เชื่อบอกแล้วมันแปลว่า มี หรือมีอยู่ there is there are แต่ว่าพอแปลเป็นภาษาอังกฤษมันสลับกัน มี ไม่ ไม่มี มี there is no ไม่ มีไม่ ที่ 8 eighth day ที่ 8 วัน สลับกันหมดเลย of the week ของสัปดาห์ ถ้ามี preposition มาเรียง มันต่อไปมันจะเป็นการขยายความ จะเป็นประโยคบอกเล่า เพราะฉะนั้นมันจะเรียง พอเป็นประโยคบอกเล่าปุ๊บ นี่แหละภาษามันจะตรงกัน ก็ตรงที่เป็นประโยคบอกเล่า There is no eighth day of the week มีไม่ที่ 8 วันของสัปดาห์ คนไทยงง ไม่มีวันที่ 8 ของสัปดาห์ คนไทยเข้าใจ หมายความว่าสัปดาห์หนึ่งมีแค่ 7 วัน วันที่ 8 ไม่มี หน้าที่ของคำในประโยค part of speech ตัวนี้สำคัญมาก คำศัพท์ภาษาอังกฤษมีอยู่ด้วยกันประมาณ 250,000 คำ หลายๆ คนหลงทางไปท่องคำศัพท์ แต่จริงๆ แล้วมันเหมือนภาษาไทย เราลองนึกภาพนะ ภาษาไทยมีกี่คำไม่แน่ใจ ต้องไปไล่ดูในพจนานุกรม ภาษาไทยมีกี่คำ แต่เราไม่ได้ใช้ทุกคำในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นการท่องคำศัพท์นี่พลาด เป็นการเรียนแบบท่องจำ teacher เคยพลาดมาแล้ว สมัยอยู่มัธยม2 เป็นคนที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษมากอยากเก่ง ก็ไปเอาดิกชันนารีมาท่อง เชื่อไหมคะว่าท่องได้แค่หน้าเดียว วนอยู่อย่างนั้นแหละ มันไม่สนุกเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วย เพราะฉะนั้นการเรียนภาษาอังกฤษที่จะใช้ภาษาอังกฤษได้ทุกสถานการณ์ชีวิต นักเรียนจะต้องรู้หน้าที่ของคำในประโยค หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า part of speech เราจะแบ่งออกประมาณ 8 หรือ 9 หน้าที่นะคะ เรามาดูหน้าที่ที่ 1 สีแดงนะคะ article คำนำหน้านาม คำนำหน้านามมีอยู่แค่ 4 ตัวเท่านั้น a an the the มีแค่นี้เอง แล้วเมื่อเราใช้ภาษาเก่งแล้ว ตัวที่เราจะถูกหักคะแนนมากที่สุดก็คือ ตัวนี้แหละ เมื่อเราเก่งภาษาแล้วนะ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ great job สักทีนะคะ ก็คือไม่ได้คะแนนแบบเขาไม่ให้คะแนน 100%นะ เวลาเรียนภาษาเขาจะให้ได้อย่างมากแค่ 99%พอมากกว่านั้นเขาจะให้คำว่า great job ไม่มีที่ติแหละ คนไทยไม่ค่อยรู้จัก article ใช้ไม่เป็น แยกแยะไม่ออก ถ้าใครอยากรู้ article ใช้ยังไง ไปดูใน Grammar 1 ย้อนกลับไปดู teacher ได้อธิบายไว้ a an the the เนี่ย teacher เปรียบเสมือนการปรุงรสอาหาร อย่างเช่นเราตำส้มตำเราจะปรุงเราจะใส่อะไรเพิ่มดีเราชิมดูแล้ว เอ๊ะ มันขาดอะไรนะ ขาดเปรี้ยวไปไหม หรือขาดเผ็ดไปนิดนึงไหม หรือต้องใส่ผงชูรสไหม เพราะฉะนั้น article ก็ประมาณการปรุงรสเพิ่มให้มันกลมกล่อม มันเป็นการแสดงถึงการเจาะจงหรือไม่เจาะจงประโยค ต่อไป noun noun ก็คือคำนาม นามในบทที่ 2 มีคำว่า year January พวกนี้เป็นนามธรรม จับต้องไม่ได้ year ก็คือปี January ก็คือเดือนมกราคม เดือนมกราคมมีอยู่แค่เดือนเดียว เป็นชื่อเฉพาะ เพราะฉะนั้นต้องขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ เหมือนชื่อเฉพาะของคนเรา ให้ใส่ชื่อด้วยตัวใหญ่ ใครที่ใส่ชื่อตัวเองตัวเล็กเนี่ย ไม่เก่งภาษานะไม่เก่งหลักไวยากรณ์นะคะ ต้องขึ้นด้วยต้นด้วยตัวใหญ่ เพราะตัวเรามีคนเดียวในโลก ในโลกนี้มีคน 6-7 พันล้านคน ตัวเราชื่อเราเนี่ย ชื่อนี้นามสกุลนี้มีอยู่คนเดียว ใครอาจจะมีชื่อนามสกุลซ้ำ แต่ตัวตนจริงๆ คือตัวเราเนี่ยมีคนเดียว คำนามก็คือคนสัตว์สิ่งของพืช นามธรรม และสถานที่เขาเรียกว่าคำนาม ต่อไป pronoun pronoun คือคำสรรพนาม ก็คือคำที่เราใช้เรียกแทนชื่อ อย่างเช่น he ใช้แทนชื่อผู้ชาย แทนที่เราจะเรียกชื่อเขา เราใช้เขาผู้ชาย she หล่อนหรือเธอ หล่อนเนี่ยมันดูเป็นภาษาที่ไม่ค่อยนิยม เราใช้คำว่าเธอ ทีนี้พอเธอปุ๊บมันจะไปซ้อนกันกับคุณ เธอที่เป็นบุรุษที่สอง เราก็ต้องแยกแยะ อันนี้จะเจอปัญหาในกลุ่มของเด็กตัวเล็ก เวลามาเรียนภาษาอังกฤษกับ teacher ถ้า teacher พูดภาษาไทยว่าเธอ น้องจะนึกถึง she น้องจะไม่นึกถึง you เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจแล้วก็ดูสัมผัสภาษาไปเรื่อยๆ ใช้วิธีสัมผัส they พวกเขา there พวกเขานี้ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของพืชได้ทุกอย่างเลย แปลว่าพวกมันก็ได้ there ที่นั่น ที่นั่นที่ไหนล่ะ ที่นั่นก็อย่างเช่นสมมุติว่า teacher คุยกับใครสักคนใดคนหนึ่งที่ผ่านออนไลน์ teacher ถามว่า are you there อยู่ตรงนั้นไหมนะ ตรงนั้นที่ไหนไม่รู้เราเป็นที่รู้กันสองคน ผู้พูดกับผู้ฟังก็จะเป็น there ที่นั่นเขามีชื่อสถานที่แต่เราไม่เรียก what อะไร อะไรก็เป็นสรรพนาม มีชื่อแต่เราเรียกอะไร it มัน อย่างเงี้ยเป็นต้นนี่คือบทที่ 2 ต่อไป objective เป็นกรรมของประโยค กรรมของประโยคจะมาคู่เมื่อมีกริยาแท้ มันจะมาจาก noun หรือ pronoun บทที่ 2 ไม่มี แสดงว่าไม่มีกริยาแท้ จึงไม่มีกรรมของประโยค มีแต่กริยาช่วย เขาเริ่มสอนที่กริยาช่วยก่อน verb verb คำกริยา คำกริยาในบทที่ 2 ถ้านักเรียนเจอสีเหลืองในแบบฝึกหัด ให้นักเรียนตอบแค่ is are has have กริยามีมากมาย teacher แบ่งออกมากริยาช่วยมี 23 ตัว ที่เราต้องเจอในชีวิตประจำวัน 4 ตัวนี้ก็จัดอยู่ในกลุ่มกริยาช่วย 4 ใน 23 แต่กริยาแท้มีมากมายเราจึงไม่ท่อง เราจำเอาแค่กริยาช่วย เราจำหลักของมัน กริยาแท้คืออะไร กริยาแท้ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายแล้วทำให้เกิดงานหรือเกิดกิจกรรม อย่างเช่นคิด เคลื่อนไหวสมอง สมองเป็นนามธรรมนะ คิด ความเชื่อ เชื่อ ก็เป็นกริยาแท้ กิน พูด เล่น ก็เป็นกริยาแท้ นอน เดิน ร่ายรำ ก็เป็นกริยาแท้ adverb adverb เนี่ยมันเป็นลูกครึ่งระหว่าง verb กับ adjective มันจะอยู่เป็น sandwich อยู่ตรงกลาง verb ก็คือคำกริยา adjective คือคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์คือการบอกลักษณะของคำนามนั้นๆว่าเป็นอย่างไร อย่างเช่น one two three many ในบทที่ 2 มันจะบอกแค่ปริมาณก็คือมี 1 2 3 หรือมากมาย แต่บางทีมันอาจจะเป็นแบบคำคุณศัพท์อย่างเช่น เขียว แดง สูง ต่ำ ดำ ขาว เก่ง หล่อ โง่ เยอะแยะมากมาย อะไรที่เยอะแยะมากมายเราไม่ต้องไปท่องจำให้เราใช้หลักไวยากรณ์เป็นตัวช่วย คำคุณศัพท์กับคำกริยา เราจะทำให้มันเข้มข้นเข้าไปอีก เราก็ใช้คำกริยาวิเศษหรือ adverb มาขยาย อย่างเช่น also ด้วยเช่นเดียวกัน only เพียงแค่ the first the last เป็นต้น มันก็จะมาอยู่ตรงกลางระหว่างสองตัวนี้ Preposition preposition เป็นการขยายประโยคให้ผู้พูดกับผู้ฟังเข้าใจตรงกันมาก ผู้เขียนกับผู้อ่านให้เข้าใจตรงกันมากขึ้น เป็นการขยายความ อธิบายขยายความ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น Preposition preposition มีไม่เยอะ เป็นคำที่ควรจะจดจำไว้ ยกตัวอย่างบทที่ 2 จะมี of in on อันที่ 9 หน้าที่ของคำในประโยค conjunction conjunction เป็นคำสันธานหรือคำเชื่อม อันนี้มันจะขยายความในประโยคเดียวกัน แต่ conjunction มันอาจจะในประโยคเดียวกันหรือประโยคใหญ่กับประโยคย่อย ที่เราเจอมากก็จะมี and and และ but แต่เป็นการขัดแย้ง ตัวนี้เป็นการคล้อยตาม เราจะสังเกตเห็นตัวที่เราควรจะจดจำว่ามันมีอะไรบ้าง ก็คือตัวที่มีไม่มากก็อย่างเช่น article pronoun อันนี้ก็ verb ก็เป็น helping verb กริยาช่วย ที่เราต้องจดจำแล้วก็มี preposition Preposition แล้วก็มี conjunction ที่เราจะต้องจดจำนอกนั้นคือมันมีเยอะมากเป็นแสนแสนคำเป็นพันพันเป็นหมื่นหมื่น เราไม่ต้องไปท่องจำ ให้เรา ไปเปิด dictionary ใช้ในสถานการณ์ที่เราเจอ พอเราสะสมไปเรื่อยๆ การเรียนทำไมteacher ถึงให้เรียน 1,000 ชั่วโมง เพราะนักเรียนจะได้สัมผัสในสถานการณ์ต่างๆ นักเรียนจะได้เหมือนออม เหมือนเรามีรายได้เราออมเงินไว้ในบัญชีธนาคาร ก็เป็นการเก็บออม ถ้าเราไม่ออมเลย เราไม่เรียนภาษาไว้เลย ถึงเวลาเราจะใช้เราก็ไม่มีคลังคำศัพท์อยู่ในสมองเลย แต่ถ้าเราสัมผัสไปเรื่อยๆ เราก็จะค่อยๆ 250,000 คำ เราก็จะค่อยๆเจอ แล้วเราก็จะสังเกตเห็นว่า ถ้าเราไป ท่องหรือไปเปิด dictionary บางทีเราเรียนมา หรือใน dictionary อีกอย่างหนึ่ง แต่เวลาใช้งานใช้อีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นคำศัพท์ในภาษาไทยหนึ่งคำเนี่ยมันสามารถเลือกภาษาอังกฤษมาใช้ในการพูดหรือในการสื่อสารเนี่ยอาจจะ 5 คำเลยก็ได้ มีให้เราเลือกตัวคำที่ 1 2 3 4 5 หรือในทำนองเดียวกัน ภาษาอังกฤษหนึ่งคำเนี่ยมันอาจจะสามารถแปลได้มากกว่า 5 คำใน 5 ความหมายในภาษาไทย อย่างเช่นคำว่า only อย่างเงี้ย มันอาจจะแปลว่า เพียงแค่ แค่ เพียง หนึ่งเดียว อะไรประมาณนี้ จบไปแล้วสำหรับ Grammar 2 หลักไวยากรณ์ 2 มีอยู่เท่านี้เอง